ฉันเป็นเมียน้อย
บี เมียโทรมา
ใช่ อย่างที่เห็น ฉันเป็นเมียน้อยแบบรู้เต็มอก
ไม่ต้องรับหรอก พี่ไม่อยากให้ใครมารบกวนเวลาที่พี่อยู่กับหนู
ที่เขามีฉัน เพราะความสัมพันธ์กับเมียของเขามีปัญหา และฉันก็รู้ว่าเขารักฉัน
ที่รัก วันนี้พี่ไม่ทำโอทีนะ อาจจะกลับดึกหน่อย
รายงานเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้สนุกกันอย่างเต็มที่ไง ไม่ต้องโทรตามแล้ว เอาจริงๆนะ ถ้าพูดถึงเรื่องเมียที่บ้านเนี่ย โคตรน่าเบื่อเลย ขนาดแค่ทักพี่ยังไม่อยากทักเลย งั้นเอางี้ นอนเลย หนูหลับเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ก็กลับ
ฉันรู้ว่าการแย่งสามีคนอื่นมันไม่ดี ฉะนั้นบางครั้งฉันเองก็รับผลกรรมจากสิ่งที่ทำลงไป
ได้ข่าวไหม อีนี่เป็นเมียน้อยหน้าด้านหน้าไม่อายแย่งผัวชาวบ้านไม่กลัวโดนตบหรือไง
พี่ไม่มีวันทิ้งครอบครัวมาอยู่กับหนูแน่นอน ต่อไปอย่าติดต่อพี่มาอีกนะ
พอสักทีเถอะ
หลายครั้งต้องตื่นมาพร้อมกับความเหงา
ที่รัก ทำไมมาช้าจังอ่ะ พี่รอตั้งนาน
เออ หนูเบื่อแล้วอ่ะหนูเบื่อที่เราต้องเจอกันแบบหลบๆซ่อนๆตลอดเลย เออ บี เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่ที่เราจะได้อยู่กันแบบเปิดเผยสักที
อดทนรออีกหน่อยนะ เดี๋ยวพี่หย่ากับเมียเมื่อไหร่ พี่จัดงานแต่งแบบยิ่งใหญ่ไม่ให้หนูน้อยหน้าเลย พี่สัญญานะ ว่า พี่จะชดเชยที่ทำให้หนูลำบาก
เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นจับได้ เพราะงั้นทุกครั้งที่เจอกัน ก็ต้องหลบๆซ่อนๆตลอด วันนี้วันวาเลนไทน์ บีสัญญาแล้วนะ ว่าจะอยู่ฉลองด้วยกัน
ไม่ดื้อนะคนเก่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซื้อสร้อยคอที่หนูอยากได้เป็นของขวัญให้นะ ที่รัก โอ้แต่งตัวสวยจัง ไป
เวลาที่เห็นเขารักกัน ฉันทำได้แค่แอบมองอยู่ในมุม ฉันรู้สึกโกรธ รู้สึกอิจฉา และรู้สึกไม่แฟร์ ทำไมเราถึงอยู่แต่ในมุมมืด แต่เธอกลับสามารถอยู่อย่างเปิดเผยได้ เพราะงั้นฉันจึงได้นัดพบเธอเพื่อประกาศการมีตัวตนของฉัน
จริงๆ ฉันรู้การมีตัวตนของเธอมาโดยตลอดนะ แต่สิ่งที่ฉันคิดไม่ถึงเลยอะ คือเธอเองก็รู้ว่าฉันเป็นใคร
ใช่ ฉันรู้ว่าพี่บอสเนี่ยแต่งงานแล้ว แต่แล้วยังไงล่ะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คนที่ไม่ถูกรักต่างหาก ที่เป็นมือที่สาม
งั้นเราหย่ากันเถอะ
หนูไม่สบายหรือเปล่า ทำไมพูดจาแปลกๆมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ พี่ทำอะไรให้หนูไม่พอใจหรือเปล่า
ถ้าพี่ไม่หย่ากับหนู พี่จะไปแต่งกับเธอได้ยังไง เอกสารการหย่า เอกสารการแบ่งทรัพย์สิน หนูเซ็นมาให้หมดแล้ว พี่เซ็นต่อเลย
เดี๋ยวนะ พี่ต้องออกไปตัวเปล่าเหรอไม่มีทรัพย์สินติดมือไปเลยหรือไง
ชีวิตอิสระที่พี่วาดฝันไว้อะ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมละ เซ็นสิ
ที่รัก พี่ขอโทษ คือพี่รู้นะว่าพี่ผิดอะแต่แต่พี่ไม่ได้จริงจังกับเขาพี่ก็แค่เล่นๆเฉยๆอะ กันพี่สัญญาเลยพี่จะเลิกยุ่งกับเขาแล้วไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แล้วอีกอย่างหนูไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนนี่ว่าพี่นอกใจหนูอะ งั้นเอางี้ดีไหม เราถอยกันคนละก้าว เราก็ใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิม
หลักฐานเหรอ แค่นี้พอไหมล่ะ นี่พี่คิดว่าหนูซื่อมากเลยใช่ไหมอะ ในขณะที่พี่เนี่ย ใช้สารพัดวิธีเพื่อโกหกเมียตัวเองอย่างช่ำชอง แล้วก็ให้คำมั่นสัญญา ว่าจะแต่งงานกับหนูด้วยคำพูดลมๆแล้งๆ
เราเพื่อนยินดีด้วยนะเว้ยได้ยินข่าวมันคิดสั้นจะแต่งงานใช่ป่ะ กูจะบอกให้นะเว้ยชีวิตคู่เนี่ย มันมีวันหมดอายุ บางทีเนี่ยความสดของมันเนี่ย อาจจะเร็วกว่านมเปรี้ยวซะอีก เออ
แต่ทัศนคติต่อการแต่งงานของพี่เนี่ย มันเต็มไปด้วยการดูถูก ด้อยค่าชีวิตคู่ ในขณะที่พี่ยังคุยกับสาวคนอื่นอยู่ แต่พี่ก็ยังสามารถแสดงว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่รักเมียรักครอบครัว แค่นี้เนี่ย มันก็ดูออกแล้วแหละ ว่าคนอย่างพี่ ไม่เคยคิดจะจริงจังกับใครทั้งนั้น ใช่ ฉันรู้ว่าพี่บอสเนี่ยเขาแต่งงานแล้ว แต่แล้วยังไงล่ะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คนที่ไม่ถูกรักต่างหาก ที่เป็นมือที่สาม แต่พี่บอสเขารักแค่ตัวเอง คนที่กล้าหักหลังครอบครัวแต่ไม่ยอมรับ ปากก็บอกว่ารักฉันมากที่สุด แต่ก็ไม่ให้สถานะ มันก็บ่งบอกได้ว่า ผู้ชายแบบนี้นะ เป็นผู้ชายที่ขี้ขลาดแล้วก็เห็นแก่ตัวที่สุด
ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่เธอพูด
ฉันมีหลักฐานการนอกใจของพี่บอส แล้วก็หลักฐานที่พี่บอสเนี่ย เขาจะโยกย้ายสินสมรสไปเป็นชื่อบุคคลอื่น หลักฐานพวกนี้เนี่ยมากพอที่จะทำให้เธอเนี่ยฟ้องหย่าพี่บอสได้หมดตัวเลยนะ อ๋อ ที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อที่จะแทนคำขอโทษ ในสิ่งที่ฉันทำผิดกับเธอ
เธอรู้ไหม ทำไมฉันถึงไม่เคยหาเรื่องหรือว่าโวยวายอะไรกับเธอเลย ทั้งๆที่ฉันก็รู้ว่าเธอคือใคร เพราะคนที่น่ารังเกียจที่สุดในเรื่องเนี้ยก็คือผู้ชายไง จริงไหม
เป็นไง เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ
นี่ตั๊ก พี่รู้นะที่หนูทำแบบเนี้ยหนูบีบให้พี่หย่ากับเมียใช่ไหม อยากมาใช้ชีวิตร่วมกับพี่ ได้ ไม่มีปัญหาขอแค่หนูทำลายหลักฐานพวกนี้ทิ้งก่อนได้ไหม พี่จะเซ็นหย่าทันที หนูก็รู้นี่ ก็พี่รักหนูมากแค่ไหน
โหบี บีบอกว่าบีรักเขามากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าบีรักเขาจริงเนี่ยบีก็ต้องหย่ากับเมียให้เสร็จก่อนสิแล้วบีค่อยมารักเขาอะ บีก็คงไม่อยากให้เขาเนี่ยอยู่แบบไร้ตัวตนแล้วก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ย เขาก็เห็นได้ชัดแล้วนะ ว่าถ้าเขาแต่งงานกับบีไปเนี่ย มันจะเป็นยังไง
มาเซ็นพี่บอล หนูมีธุระต่อ